สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยทาง Honkai Star Rail Official นะครับ เขาได้ปล่อย พี วี ตัวละครตัวใหม่นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เพราะในวันนี้เนี่ยเป็น พี วี ของพี่เบสนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู พี วี ของพี่เบสกันก่อนเลยดีกว่า ว่ามันจะเข้มมากขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ แค่เปิดก็เข้มแล้วครับ
うん。この剣で
โอ้ยอย่างเข้ม
葬ってやろう。ごっしょうにまみれ、俺の罪をよく取れたものだ。
หยอดกันบานะด้วยนะ ปกติจะเห็นแต่สาวๆนะครับพี่กันบานะเนี่ย
五辱悪世、よくも仙衆を名乗れる。
เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่คืออะไร พี่เบสเขาหล่อใช่ไหม
貴様が罪業を償うまで、この復讐は止まらん。
โอ้โหโคตรเข้ม เรียบร้อยครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ ผมเชื่อว่าต้องมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่โดน พี วี ของพี่เบสตกแน่นอนนะก็สำหรับตัวผมเองนะครับบอกเลยว่าเกือบเพื่อนๆเกือบนะยังไม่ถึงขนาดที่โดนตกนะครับก็สำหรับ พี วี ของพี่เบสจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเตรียมตัวให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการเปิด Blade ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูวัสดุอัปเกรดตัวละครกันก่อนดีกว่าว่าพี่เบสนะครับต้องการวัสดุอะไรบ้างนะครับเราจะได้มาดูว่ามีอันไหนที่เราสามารถเตรียมตัวไว้ก่อนได้นะครับเพราะเบสต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับที่มันมาพร้อมกับวัสดุอัปเกรดแบบใหม่นะครับคือตัวละครอื่นอ่ะเราสามารถเตรียมไว้ก่อนได้ทั้งหมดเลยใช่ป่ะแต่ว่าพี่เบสเนี่ยไม่ใช่เพื่อนๆมันจะมีของใหม่ที่เข้ามาพร้อม patch หนึ่งจุดสอง ด้วยนะครับก็นี่เลยครับสำหรับคนที่ต้องการปลด Ascension ปลด Max Level ของ Blade นะครับให้ถึงเลเวลแปดสิบนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีเงิน สามแสน นะครับแล้วก็จะมีกิ่งไม้นะครับทั้งสามระดับนะอย่างละสิบห้าอันครับและอย่างสุดท้ายครับก็จะเป็นของไว้ปลด Ascension Blade โดยเฉพาะนะครับโดยของอันนี้เนี่ยตอนนี้เพื่อนๆยังไม่สามารถฟาร์มเก็บไว้ได้นะเพราะมันจะมาพร้อม patch หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นหนึ่งในอันที่ผมพูดถึงนะว่าเป็นของที่เรายังไม่สามารถเตรียมได้นะครับต่อมาในส่วนที่สองครับส่วนของ Trace Material สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับก็คือนี่เลยครับ คือถ้าเกิดใครจับเต็มเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันใช้เยอะมากนะเงินเนี่ยสามล้านนะครับแล้วก็จะมีกิ่งไม้นะครับเหมือนข้างบนเลยทั้งสามระดับนะครับสีเขียวจะใช้สี่สิบเอ็ดอันส่วนระดับกลางสีฟ้าใช้ห้าสิบหกนะครับแล้วก็สีม่วงระดับสูงสุดใช้ห้าสิบแปดอันนะครับและแน่นอนขาดไม่ได้กับอุปกรณ์อัพเทรสของตัวละครผ่าทำลายล้างโดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นอันที่เป็นดาบครับโดยสีเขียวนะครับขั้นต่ำสุดใช้สิบแปดชิ้นขั้นกลางสีฟ้าใช้หกสิบเก้าชิ้นแล้วก็ขั้นสีม่วงนะครับใช้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าชิ้นเพื่อนๆเอาจริงสำหรับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ต้องเตรียมถึงขนาดนี้ก็ได้นะเพราะถ้าเอาใช้งานจริงได้นะครับอยากจะปั้นแค่ให้มันใช้งานโอเคก่อนเนี่ยผมว่าเทรสเนี่ยอัพประมาณเลเวลหกคือโอเคแล้วนะครับคือถ้าอัพเกินกว่านั้นอ่ะควรจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆชอบหรืออยากจะให้เป็นตัวละครแบก ไอ ดี นะครับก็อาจจะปลดไปถึงแปดแต่ถ้าโอยสุดๆเนี่ยก็สามารถอัดให้สิบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเอาแค่อัพที่จำเป็นใช้งานจริงๆนะครับผมว่าเพื่อนๆเตรียมไว้สักครึ่งหนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วนะประมาณเจ็ดสิบชิ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวตอนเข้าเกมมาเราค่อยไปหาเพิ่มกันอีกทีนึงนะครับอ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้นะครับมันยังมีกิจกรรมคูณสองเหลืออีกประมาณสามวันมั้งดังนั้นใครที่จะเปิดพี่เบสนะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มเก็บไว้ล่วงหน้ากันด้วยนะครับแล้วก็อย่างต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นของบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่นะครับที่จะถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆผมบอกเลยว่าใครที่ยังปลดเนื้อเรื่องไม่เสร็จนะครับควรจะรีบเคลียร์เนื้อเรื่องหลักกันก่อนนะเพราะถ้าไม่เคลียร์เนื้อเรื่องหลักเนี่ยบอสตัวใหม่ที่มัน drop วัสดุที่พี่เบสต้องใช้เนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่สามารถฟาร์มได้นะครับโอเคครับก็สำหรับวัสดุของพี่เบสจบไปนะครับต่อมาสิ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเสียงพากย์ของพี่เบสครับคือคราวที่แล้วตอนที่ผมทำคลิปพี่หลัวนะพี่ luocha มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับบอกว่าชอบมากที่เอาข้อมูลนักพากย์มาให้ดูนะครับว่าคนพากย์ตัวละคร Blade เนี่ยเขาเคยมีพากย์เรื่องอะไรมาก่อนบ้างนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็เตรียมมาเหมือนกันเพื่อนๆสำหรับ ซี วี ของญี่ปุ่นนะครับชินอิจิโร่มิกิครับโดยตัวละครที่เขาพากย์นะครับโอ้โหผมบอกเลยเพื่อนๆ คือเยอะไม่แพ้คนก่อนหน้านี้เลยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูภาพนี่คือแบบแทบมองไม่เห็นนะซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ผลงานของเขาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นผลงานหลักๆที่เขาเคยพากย์นะครับก็สำหรับผลงานที่เด่นที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับตัวแรกสุดรอยนะครับจาก Full Metal Alchemist นะแล้วก็ยังมีตัวละครจากเรื่อง Bleach ด้วยนะแต่เอาจริงเรื่อง Bleach เนี่ยคือผมไม่ได้ดูนะแต่เพื่อนผมเกือบทุกคนนะดูหมดเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่ดูช่องของผมเนี่ยก็น่าจะเคยดูเรื่อง Bleach เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีจากเรื่องโปเกมอนด้วยนะครับ เป็นโคจิโร่นะมูซาชิโคจิโร่นะครับหนุ่มผมม่วงตรงนี้นะเป็นตัวละครจากแก๊งล็อกเก็ตนะครับ My Hero Academia ก็พากย์ไนท์อายนะครับ Hunter x Hunter ก็เคยพากย์นะครับรวมไปถึงคิเมสึโนะไยบะด้วยนะคือทันจูโร่นะครับ นอกจากนี้ครับใครที่เป็นสาวก Fate นะครับคุณชินอิจิโร่มิกิเนี่ยเคยให้เสียง Assassin ด้วยนะในภาค Fate Stay Night นะครับโอเคครับก็โซนนักพากย์จบไปนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดู Light Cone ดีกว่าว่า Light Cone อันไหนเนี่ยเหมาะกับพี่ Blade บ้างนะครับถ้าเราไม่เปิด Light Cone ประจำตัวของเขานะสำหรับ Light Cone ของ Blade เนี่ยเอาจริงจากที่ผมดูนะคือมันใช้งานได้เกือบหมดเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นน้องคาร่านะครับสี่ดาวที่มีอยู่ในเกมนะครับคือสามารถใช้งานได้เกือบทั้งหมดเลยครับโดยอันที่ไม่ไม่น่าใช้เนี่ย <laughs> ก็คืออันนี้ครับ Wolf Walk Time นะครับเพราะ Light Cone อันนี้มันจะค่อนข้างเฉพาะทางนะไว้เล่นกับตัวละครสาย DoT นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยสี่ดาวเอาจริงๆสามารถใช้งานได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น The Mo Welcome You นะครับของน้อง ฮุกนะครับใครที่เปิด Light Cone เซเล่มาเนี่ยผมว่าน่าจะมีอันนี้เลเวลค่อนข้างสูงกันนะแล้วก็จะมี Secret World นะครับอันนี้ก็ดีเพื่อนๆของอารันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เอาจริงแอบบอกกับพี่ Blade มากนะเพราะมันจะสามารถทำให้ผู้สวมใส่นะครับสร้าง damage เพิ่มขึ้นได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับสร้าง damage เพิ่มขึ้นทบไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูเป้าหมายที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของผู้สวมใส่นะครับก็สำหรับ Blade เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับเลือดเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะทำการเสียเลือดตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้น Light Cone อันนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะแล้วก็ Light Under the Sun ทำให้ Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากผู้สวมใส่กำจัดเป้าหมายแล้วจะเพิ่มอัตรา Critical อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลาสาม turn นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะเอาจริงมันแบบค่อนข้างโอเคหมดเลยนะส่วน Light Cone จาก Battle Pass นะครับถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะแต่น่าสนใจไหมส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพื่อนๆเพราะมันจะสามารถเพิ่ม Attack ได้นะครับแล้วก็จะสามารถช่วยฟื้นฟู เอช พี เราได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะดีสำหรับคนที่ไม่ใส่ตัวละคร support ใส่ตัวละครสาย heal ลงทีมนะครับ Light Cone อันนี้มันก็อาจจะตอบโจทย์นะแต่ส่วนตัวผมว่ายังไงในทีมอ่ะมันต้องมีตัวละคร support ตัวละคร heal อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องแลกดีกว่าเอาไปแลก Light Cone อันอื่นน่าจะเหมาะมากกว่านะครับและอีกอันนะครับที่คนน่าจะ สนใจกันเยอะนะครับ ก็คือ Lightcone จากร้านเฮอร์ตาครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็น Lightcone ระดับ ห้า ดาวเลยนะครับ ซึ่ง Lightcone อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากครับ เมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตีนะครับ จะทำให้ Attack ในการต่อสู้ครั้งนี้เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์โดยจะสามารถซ้อนทับได้ สี่ ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่า Attack สูงสุดที่จะได้จาก Lightcone อันนี้เนี่ยเท่ากับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และถ้าเราสามารถทำลายจุดอ่อนของเป้าหมายได้นะครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยครับสำหรับความสามารถ Lightcone ในร้านเฮอร์ต้าเนี่ย เอาจริงถ้าพูดตรงๆนะ มันไม่ได้เวอร์มากเพื่อนๆ แต่ข้อดีของมันเนี่ยคือค่า stat ที่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น stat ของ ห้า ดาวนะ stat มันก็จะเยอะกว่า สี่ ดาวพอสมควรเลยนะครับ ส่วนของน้องคาร่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงละกันเพื่อนๆ เพราะว่าปัจจุบันนะครับเป็น Lightcone top tier ของ path ทำลายล้างก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีก็สามารถเอามาใช้ให้ Blade ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเค ก็สำหรับ Lightcone จบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ดีกว่าเพื่อนๆว่า Relic นะครับเราควรจะเตรียมเซตอะไรไว้ให้พี่เบสเราล่วงหน้าหรือเปล่านะครับสำหรับเซตที่น่าสนใจของพี่เบสนะครับแน่นอนณ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ตอนนี้นะครับ อันที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยผมว่าก็ต้องเป็นเซตลมอันนี้ครับ Eagle of Twilight Line นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นจะได้ damage ลมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าใส่ สี่ ชิ้นนะครับ หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายจะสามารถเร่ง action ได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเซตนี้นะครับ ข้อดีก็คือ หนึ่ง ได้ damage ลมนะครับ สอง เพื่อนๆจะได้ turn บ่อยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แต่มันมีเซตที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มเติมมาใน patch หนึ่งจุดสอง ครับ ซึ่งเซตที่เพิ่มขึ้นมานี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเซตที่เขาทำมาเพื่อพี่ Blade โดยเฉพาะนะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่เคยลอง แต่จากที่ดูเนี่ยผมว่าเซตใหม่เนี่ยค่อนข้างมีภาษีดีกว่าเซตเก่าที่มีอยู่นะครับสำหรับตัวละคร Blade นะ ก็สำหรับเซตนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นจะได้ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง เอช พี สูงสุดบอกเลยว่าเหมาะกับ Blade มากๆ และถ้าใส่ สี่ ชิ้นนะครับ หลังจากที่โดนโจมตี หรือถูกเป้าหมายฝ่ายเราทำให้สูญเสีย เอช พี ไปนะครับ จะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง turn และสามารถ stack ซ้อนกันได้ สอง ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ relic นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะครับ ผมยังไม่แนะนำให้ฟาร์มตอนนี้นะครับ แนะนำว่าให้เก็บพวกขวด Energy ต่างๆเนี่ยไปรอฟาร์ม patch หน้าน่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับจะเป็นส่วนของจักรวาลประดับครับสำหรับจักรวาลประดับนะครับ เอาจริงมีเซตน่าสนใจสำหรับพี่เบสค่อนข้างเยอะนะครับ เซตแรกที่สามารถใช้ได้แล้วก็เป็นเซตพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือเซตนี้ครับ Space Sealing Station นะครับ โดยเซตนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้น จะได้ Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์และเมื่อความเร็วของผู้สวมใส่มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้ Attack เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้เซตนี้นะครับ จะได้ Attack สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Inert Salsotto นะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตรา Critical ของผู้สวมใส่ได้ แปด ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออัตรา critical ปัจจุบันของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จากท่าไม้ตายและการโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ก็สำหรับเซตนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง อัตรา critical แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งทุก option ของเซตนี้นะครับ พี่เบสเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยเพื่อนๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าความสามารถของ blade เนี่ยมันมีความสามารถโจมตีต่อเนื่องอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้โจมตีต่อเนื่องของพี่เบสเนี่ยมันจะอยู่ในพรสวรรค์ครับ คือเมื่อ blade ได้รับ damage หรือว่าใช้ เอช พี นะครับ เขาจะได้รับชาร์จ หนึ่ง อัน และถ้าเขาเก็บครบ ห้า ชาร์จเมื่อไหร่นะครับ blade จะสามารถทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดได้ในทันทีนะครับ โดยการโจมตีอันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีต่อเนื่องของเซตนี้เนี่ยพี่เบสก็สามารถใช้ได้นะครับ และเซตที่สามครับจะเป็นเซตใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch หนึ่งจุดสอง ครับ ก็สำหรับเซตสุดท้ายนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ผมว่ามันเป็นเซตทาชิงกับซอลซอตโต้เลยนะ เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงระดับหนึ่งเลยครับ โดยถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเหมือนกันเลยนะ และเมื่ออัตรา critical ปัจจุบันของผู้สวมใส่มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จากการโจมตีปกติ และ skill ต่อสู้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับก็สำหรับเงื่อนไขหลังนะครับ ต้องบอกว่าเซตใหม่เนี่ยมันทำยากกว่าพอสมควรเลยเพื่อนๆ เพราะเราต้องทำอัตราคีให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนโบนัสการโจมตีเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับเซตซอลซอโต้นะครับ เพราะว่าซอลซอโต้เนี่ยสิ่งที่มันไป boost นะครับก็คือ boost ความแรงท่าไม้ตาย แล้วก็การโจมตีต่อเนื่องใช่ไหม แต่ว่าเซตใหม่นะครับลูทิแลนอารีนาอันนี้เนี่ยมันจะไปเสริมการโจมตีปกติ แล้วก็ skill ต่อสู้แทนนะครับ แต่เอาจริงๆจากการวิเคราะห์ของผมนะ คือถ้าเพื่อนๆลองดูเซต relic อันใหม่อ่ะไอเซตก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปอะครับที่มันสามารถเพิ่ม เอช พี แล้วก็สามารถเพิ่มอัตราคีได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่า พี่ blade เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเซตใหม่มากกว่าเซตที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะครับ ผมแนะนำว่าเซตพี่ blade เนี่ยเซตที่ดีที่สุดนะครับ ไม่แน่มันอาจจะเป็นเซตใหม่ที่เข้ามาใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับ ทั้ง relic แล้วก็จักรวาลประดับเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับว่าอยากจะลองทำเซตไหนให้กับพี่ blade นะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะเปิดพี่เบสนะครับ ก็อย่าลืมไปเตรียมตัวเตรียมใจกันให้เรียบร้อยนะ และใครที่อยากจะได้ความมั่นใจเพิ่มเติมนะครับ เอาจริงผมว่าไปทำบุญไว้ก่อนก็ได้นะ <laughs> มันช่วยได้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้เนี่ยคือมันช่วยให้เราสบายใจแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม Honkai Star Rail อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱え。